สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ ท้าวธตรฐ ท้าวธตรฐ หนึ่งในจตุโลกบาล มีจริงตามคัมภีร์ศาสนาพุทธเถรวาท คุ้มครองประทานพรให้มีชื่อเสียงประสบความสุข ความสำเร็จ ทั้งยังให้สำเร็จทางดนตรีและศิลปะ ท่านรักษาคุ้มครองโลกมนุษย์ทางทิศตะวันออกเป็นอธิบดีพวกคนธรรพ์ นามเทศภาดา แห่งท้าวปานดุ ในเรื่องมหาภารตยุทธและบางตำนานได้กล่าวไว้ว่าท้าวธตรฐเป็นมหาราชประจำทิศตะวันออก ปกครองเหล่าคนธรรพ์และวิทยาธร รวมถึงนางไม้นางอัปสรทั้งหลาย ตามคติพุทธถือจักรหมายถึงพระเดชและยังเป็นนัยยะแห่งการบันดาลฟ้าผ่า เนื่องจากเหล่าอากาศเทวดาก็อยู่ใต้การปกครองของท่าน ไทยเรานิยมขอพรเรื่องฝนฟ้าอากาศ ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับลมฟ้าอากาศทั้งปวง ตามคติพราหมณ์ตันตระบูชาเพื่อขอความสนุกสนานรื่นเริงในชีวิต คนธรรพ์เป็นเทวดาที่เด่นด้านดนตรี มักถูกเชิญไปขับกล่อมเทวาทั้งหลาย ผู้ที่เหมาะสม ผู้ที่ศรัทธาท่าน ผู้ที่ทำงานด้านการแสดงศิลปะ นาฏศิลป์ ผู้ที่ทำงานด้านฟ้าฝน หรือต้องอาศัยธรรมชาติบันดาล การขอโชคลาภ ลาภลอย ท้าวธตรฐในตำนานจีน ในตำนานจีนได้กล่าวไว้คือ เทพฉือกว่าเทียน หรือฉือกว่าเทียนหวาง นามเดิมของท่านคือตัวหลัวจา หรือบ้างก็เรียกว่าหมอลี่โซ่ เป็นราชาแห่งฝูงคนธรรพ์ ประจำอยู่ทิศตะวันออกของเขาซีหมีซาน หรือเขาพระสุเมน บนผืนแผ่นดินแห่งทองคำ มีชื่อเรียกว่าท้าวทัตรัตน์มีลักษณะคือผิวกายสีเขียว มือซ้ายถือพิน มือขวาดีดพิน บางตำราอ้างว่าเป็นผู้ดีดพินถวายเตือนสติพระโพธิสัตว์ในคราวบำเพ็ญทุกขกิริยาให้หันมาตั้งมั่นในมัชฌิมาปฏิปทา ในคติทิเบต ท้าวทัตรัตน์เป็นเทพแห่งความร่าเริง เพราะมีของวิเศษเป็นพินที่ดีดและเล่นเพลงแห่งความสุข ท้าวทัตรัตน์มีเทพองครักษ์เป็นควงกุ้ยในภาษาจีนแต้จิ๋วหรือผีบ้าสติแตกกับยมทูตตัวเขียว ในวัดวาอารามทั่วไปจะต้องประดิษฐานท่านไว้ณวิหารต้น ซึ่งเป็นวิหารแห่งแรกที่ทุกคน ที่เข้าสู่บริเวณตัววัดจะต้องผ่านเป็นลำดับแรก จึงเปรียบได้ประหนึ่งการอารักขาคุ้มครอง อาณาบริเวณตัววัดที่อยู่ด้านใน ให้มีความปลอดภัยจากภัยทั้งปวง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องท้าวธตรฐในคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe